ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ
เอา เขา
มา หางัวไปเลี้ยงนะครับสำหรับผู้กำลังหางัวแม่ลูกครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกก็ถือว่า เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับการเลี้ยงงัว
เฮ้ยบักฮานี่
นะครับสำหรับการ เลี้ยงงัวนะครับ ผม เบิ่ง ลูกเป็นลูกตัวผู้นะครับสำหรับแม่ลูกคู่นี้นะครับงัวอยู่ ทางบ้านดอนเรือด้วยครับพี่น้องนะครับเพิ่นสิเปิดราคาให้พี่น้องได้แบ่งไปเลี้ยงนะครับก็ถือว่า สายลูกกระทบ นะครับหรือว่า สายฮินดูบราซิลก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่พี่น้องเลี้ยงอยู่เราเอามา บีดใส่นะครับผสมใส่กับพออเมริกันบรามัน100นะครับซึ่งคอกนี้นะฟาร์มนี้นะครับผมเพิ่นก็ถือว่า ได้ปรับเปลี่ยนแนวทางนะครับเพิ่นมีฮินดูบราซิลนะครับแต่ว่าฮินดูบราซิลก็ดีคือสำหรับผู้อยากจะต่อยอดไปทางฮินดูก็ได้นะครับกลับมาทางนี่นะครับผลงานของลูก นะครับผลงานของลูกชายเพิ่นนะครับที่ใส่กับพออเมริกันบรามัน100นะครับถือว่าได้กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับจักเดือนแล้วครับคุณแม่ลูกเพิ่น
3 เดือนกว่าแล้ว
ลูกได้3 เดือนกว่านะครับพี่น้อง นั่นครับแม่สูงอยู่ประมาณ165ได้นะครับแม่160บวกคุณละครับ แม่เป็นสายแดงกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องแม่เป็นสายแดงกาฬสินธุ์
เลือดบักแดงกาฬ
เอานะครับเลือดแดงกาฬสินธุ์นะครับลูกโตที่แรกนะครับที่ยืนอยู่กับแม่สีแดงเข้มเม็ดบักขามครับพี่น้อง เบิ่งครับเนื้อหนังกระดูกแข้งขาโอ้เพิ่นเลี้ยงงัวงามดีนะครับพี่น้องได้เนื้อเบิ่งมัดกล้ามเนื้อครับชัดเจนนะครับคอขาดีนะครับ เอา ลูกสติงเล่201นะครับลูกตัวผู้เพิ่นนี่นะครับผสมกับพอสติงเล่201นะครับแม่ลูกตัวที่แรก นะครับ หางยาวโบดดีนะครับลูกกินนมกับธรรมดานะครับ ฉีดยาบำรุงอัดอาหารอีกจักหน่อยนะครับเต็มตาแน่นอนนะครับ แม่สูงใหญ่นะครับสดเพราะว่าเพิ่งลูกแรกนะครับ วันนี้ก็ สำหรับคอกนี้นะครับก็ของคุณแม่ท่องใสนะครับอยู่บ้านดอนเรือนะครับตำบล ดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับวันนี้เพิ่นเปิดเฉพาะแม่ลูกครับพี่น้องนะครับเปิดคู่แม่ลูกให้พี่น้องเฮาผู้กำลังอยากได้ไปเลี้ยงนะครับแม่บ่ทันได้ผสมเด้อครับพี่น้องลูกเขาก็ได้3 เดือนกว่าๆนะครับ3 เดือนกว่าๆนะครับ เบิ่ง แม่โบดดีนะครับแม่สายแดงกาฬสินธุ์สำหรับผู้อยากได้ฮินดูบราซิลหูยาวๆนะครับกำลังดีให้หูอยู่ประมาณ
อีแสน
45 เส้นฮอดเนาะ45ถึง50พุ่นละครับพี่น้องนะครับ เบิ่งหูยาวดีนะครับเอาเกลียวดี เอาแสน นะครับเอาครับ เอา โบดเข้มเบิ่งเกลียวหูครับพี่น้องเบิ่งเกลียวหูเพิ่นนะครับ เอา สำหรับผู้อยากได้ไปเลี้ยงกับมาเบิ่งเอาน้ำเพลินนะครับอยู่บ้านดอนเรือตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับราคาเปิดนะครับเปิดไว้หลายไหมนะครับคุณแม่
เปิด89
เปิด89นะครับผม89มาต่อรองเอานะครับยังต่อรองได้อีกหลายอยู่นะครับพี่น้องเอาเบิ่ง
จ้า จ้า ต่อรองเอา
รอบตัวอยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงนะครับ เอา ลองตีแยกเบิ่งนะครับแม่ก็สำหรับผู้อยากเลี้ยงฮินดูบราซิลนะครับอยากกลับไปใส่พอจัง นะครับดวงตะวันหรือว่าใส่พอใดที่ กำลังกระแสกำลังมาตอนนี้ก็ได้หรือถ้าใส่บราห์มันก็โครงสร้างออกประมาณนี้นะครับผมออกประมาณนี้นะครับเบิ่งเป็น แนวทางนะครับนี่ครับ อันนี้คือใส่ไม่กันบราห์มันร้อยด้วยครับพี่น้องนะครับเจ้า
คือสีเข้มเดียวบักติง
สติงเล่นะครับ <laughs> โอ้นะครับถึกแดดนี่
สีแดงดีบักกินหมูว่าบักกิน
จัดเลยครับพี่น้องนะครับเอาขันมากกติดต่อมาเบิ้งนะครับติดต่อได้กับคุณแม่เบอร์โทร
089
089
521
521
3248
3248นะครับอีกรอบนึงนะครับผม
089
089
521
521
3248
3248นะครับเอาคุณแม่ท่องใสนะครับมักจะได้มาเบิ้งนะครับ2ตัวห้องไว้89ครับพี่น้องนะครับก็ยังต่อรองได้อยู่แม่ก็นะอีกจะประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนก็น่าจะขึ้นเป็นสัตว์แล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ การันตีให้พี่น้องแม่สูงอยู่160บวกอยู่ครับพี่น้องนะครับถือว่าสูงนะครับถือว่าสูงอยู่
นี่สิล่ะตัว
สูงใหญ่นะครับ
ข้าน
เอา2ตัวแขนๆครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็คือว่าเป็นอีกแนวทางของชอกลูกข้าวเหนียวเสืออีสานนะครับคอกบ้านๆเพิ่นนี่เลี้ยงนี่นะครับเฮามา
500,000 เท่าดึงบักติงไว้เท่า
ซอยกัน
มันสิขึ้นโคมแม่มัน
ซอยนำเสนอให้ นะครับผมก็ถือว่าซอยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวให้วงการเฮาอยู่ได้พี่น้องเฮาก็ได้จะมีผลงานพี่น้องก็สิได้ กระจายผลงานให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเอาได้โชว์ผลงานนะครับ แล้วก็หามีผู้อยากเลี้ยงอยากเริ่มเลี้ยงงัวก็พ่อได้เป็นแนวทางนะครับแบ่งกันไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนะครับ
แทนยกขึ้น
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ คลิปต่อไปเราจะไปคอกใดก็สลับกันครับพี่น้องอาจจะไปฟาร์มใหญ่แน่นะครับมาคอกบ้านๆแน่สลับกันไปผู้อยากจะเลี้ยงก็เบิ่งหลายๆเพื่อน่าเป็นแนวทางนะครับฟาร์มใหญ่ก็ราคา บางคอกบางฟาร์มเพิ่นก็แข็งกันแล้วแต่ต้นทุนของเพิ่นการดูแลรักษาการให้อาหารนะครับการเลี้ยงดูงัว ถ้ามีคุณภาพงัวมันสิขายตัวมันเองหรอกพี่น้องนะครับของมีคุณภาพงัวมันก็สิขายตัวมันเองนะครับพี่น้องเฮาผู้ที่ซื้อเงินในกระเป๋าก็พิจารณาเอานะครับถูกใจก็จังเว้ากันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้เด้อพี่น้องนะครับขอบคุณแม่ท่องใสบ้านดอนเรือนะครับตำบลหนองโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสิครับผมสวัสดีครับ